คริสแมน นายกำลังจะไปไหนอ่ะ
ไอเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จจากร้านห้องแอร์ใกล้ๆร้านเก่าๆที่นายกินอยู่นี่ไง เฮ้ยแล้วอาหารจะสะอาดเหรอ ร้านดูเก่าขนาดนั้น ต้องร้านนี้สิเก๋กูดไฮโซมีระดับคุณภาพสูงได้มาตรฐานระดับโลกใช่ละ ดีเลย ชามก็สีสดใสทันสมัย ถั่วงอกขาวจั๊วะ ถั่วลิสงก็เป็นก้อนเคี้ยวมันไปเลย ลูกชิ้นก็เด้งแบบลูกบาส เอ็น บี เอ
ฮะ นายกินเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
นายกินเข้าไปได้ไง
อืม น่ากินจังเลย
คริสแมน นายรู้ไหม ชามสีสดๆ อาจจะเป็นชามไม่ได้มาตรฐาน อาจได้รับสารเคมีที่อันตราย ถั่วงอกก็ต้องไม่ขาวจนเกินไป เลือกสีให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ ถั่วลิสงกับพริกป่นต้องใหม่สดเสมอ ไม่จับตัวเป็นก้อนหรือมีกลิ่นหืน ลูกชิ้นก็ไม่หยุ่นกรอบและเด้งดึงๆแบบนี้ ถ้ากินอาหารเหล่านี้ไปมากๆ ก็จะได้รับสารพิษมากตามไปด้วย ร่างกายมีแต่พังกับพัง
ร้านนี้ดูเก่าก็จริง แต่หน้าร้านมีป้ายอาหารสะอาดรสชาติอร่อย และดูเครื่องปรุงสิ ทางร้านก็เตรียมและใช้ของดีที่มีคุณภาพเป็นที่รู้จัก เรื่องมาตรฐานและคุณภาพเนี่ยเขามีมายาวนานตั้งแต่รุ่นพ่อ สะอาดไว้ใจได้ ครั้งหน้าก็สังเกตให้ดีก่อนกินนะ ร่างกายจะได้ไม่พัง
ไอเข้าใจแล้วขอบใจมากวันหลังนายจะไปกินชวนไอด้วยไอจะได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆและสะอาด ท้องร้องจูดๆสงสัยท้องจะเสียแล้วแย่แน่เรา